ความจริงที่ซ่อนไว้ หก แม้การอบรมจะสิ้นสุดลงแต่เกมยังไม่จบ ฉันดำเนินการตามแผนขั้นต่อไปทันที ต้องหาช่องทางพูดคุยให้สนิทสนมมากขึ้น คำตอบที่ลอยขึ้นมาในหัวคือ Facebook แต่จากข้อมูลที่ทราบมา อาจารย์เอกดรับเพื่อนบน Facebook ยากมาก มีผู้หญิงหลายคนขอเป็นเพื่อนข้ามปีจนจะข้ามชาติแกยังไม่รับเป็นเพื่อน เอาว่าลองดูสักตั้ง เริ่มจากปรุงแต่ง Facebook ของเราให้ดูเป็นผู้หญิงมีคุณค่า โพสต์อะไรที่เกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับตัวอาจารย์เอมากที่สุด ดังนั้นฉันจึงใช้รูปการอบรมที่มีอาจารย์เออยู่ในเฟรมเดียวกันกับฉัน แล้วเขียนแคปชั่นมีสาระแต่พองาม ฉันยิ้มมองดูผลงานบน Facebook ตัวเองอย่างพอใจ จากนั้นก็กดปุ่มคำขออาจารย์เอให้รับเป็นเพื่อน เป็นอันสิ้นสุดการขุดบ่อล่อปลาทองตัวท็อปแห่งคณะวิศวะ ผ่านไปยังไม่ทันข้ามวันในจอมือถือปรากฏสัญลักษณ์แจ้งเตือน อาจารย์เอได้ตอบรับเป็นเพื่อนกับคุณแล้ว ฉันนิ่งจ้องมือถือตาไม่กระพริบจากนั้นก็รีบวิ่งไปบอกพี่เกดเป็นคนแรก อาจารย์เอตอบรับเป็นเพื่อนกันหนูใน Facebook แล้ว จริงเหรอ พี่เกดเสียงสูงอย่างไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันบอก จริงๆพี่ ใครจะคิดว่าระดับตัวท็อปที่หยิ่งนักหยิ่งหนาจะตอบรับเป็นเพื่อนกับผู้หญิงที่เพิ่งรู้จักกันอย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้ ในที่ปลาทองตัวท็อปก็ตกลงไปในหลุมที่ขุดดักไว้เรียบร้อย ตอนนี้แต้มคะแนนฉันนำหัวหน้าไปแล้วสองคะแนนแต่เท่านี้ยังสะใจไม่พอต้องได้มากกว่านี้ พี่เกดถ้าพี่เกดมีอะไรที่จะต้องติดต่ออาจารย์เอแจ้งหนูได้เลยนะคะหนูเต็มใจช่วยประสานงานให้ค่ะ ฉันเริ่มแผนการขุดบ่อหลุมต่อไปอย่างไม่ลังเล จ้าขอให้ได้ขอให้โดน พี่เกดลากเสียงยาวแกล้งเย้าแล้วเราทั้งคู่ก็หัวเราะพร้อมกัน แผนการขั้นต่อไป ฉันตระเวนเจ้าแจ๊กกับพี่ๆในสำนักงานดักงานทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับอาจารย์เอเพื่อที่จะได้หาโอกาสติดต่อกับของรักของหวงของหัวหน้าบ่อยๆ และดูเหมือนว่าเพื่อนๆในสำนักงานต่างให้ความร่วมมือกับฉันเต็มที่เพราะการลงนามในสัญญาทุนครั้งต่อไปอาจารย์เอจะต้องมาลงนามที่โต๊ะฉัน ฉันจึงถือโอกาสคุยกับอาจารย์ผ่าน inbox ในเฟซ แชทครั้งที่หนึ่ง ฉันอาจารย์เอคะรบกวนท่านอาจารย์มาลงนามในสัญญารับทุนที่สำนักงานวิจัยด้วยนะคะ อาจารย์เอ ครับ ฉัน อาจารย์รู้โต๊ะแล้วใช่ไหมคะว่าลงนามที่โต๊ะไหน อาจารย์เอ ยังครับ ฉัน สำหรับปีนี้อาจารย์ต้องมาลงนามที่โต๊ะหนูนะคะ อาจารย์เอ ครับจะไปพรุ่งนี้เช้าครับ ฉัน ขอบคุณค่ะ วันลงนามในสัญญารับทุนวิจัย ปีนั้นเป็นปีที่ต้องใส่ชุดสีดำเพื่อถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ฉันอยู่ในเดรสสีดำกำลังนั่งเตรียมเอกสารส่งไปตามคณะ อาจารย์เอสวมเสื้อทีเชิ้ตสีดำของคณะกางเกงเยีนเดินเข้ามาในสำนักงานวิจัยคนเดียวด้วยท่าทีสบายๆอาจารย์มาลงนามสัญญารับทุนหรือคะเชิญที่โต๊ะนู้นได้เลยค่ะ เสียงน้องฟางดังขึ้นทำให้ฉันต้องเงยหน้าขึ้นจากงานตรงหน้า เมื่อเห็นอาจารย์เอหัวใจก็กระตุกวูบใบหน้าร้อนเผาจนฉันต้องรีบเตือนตนเองว่าห้ามหลงรักเครื่องมือแก้แค้นห้ามชอบเขาเป็นอันขาด เชิญค่ะอาจารย์ ฉันเปิดแฟ้มเอกสารรับทุนให้อาจารย์ลงนามด้วยมืออันเทา คิดไม่ถึงเลยว่าเจอกันแค่ครั้งเดียวคุยกันแค่นิดหน่อย แต่ทำไมเขาเริ่มมีอิทธิพลต่อหัวใจฉันมากมายถึงเพียงนี้ อาจารย์เอนั่งลงที่เก้าอี้หยิบปากกาเซ็นเอกสารอย่างเงียบๆไม่ยอมเงยหน้ามองฉัน แล้วสายตาฉันก็เหลือบเห็นหัวหน้าสำนักงานเดินมาใกล้ๆโต๊ะฉัน ฉันยิ้มที่มุมปากนิดหนึ่งอย่างรู้ทันหัวหน้าดังนั้นฉันจึงแกล้งชวนอาจารย์เอคุยต่อว่า ทำไมอาจารย์เลือกทำวิจัยที่เกี่ยวกับพืชคะ ผมจบ Bioengineering อาจารย์ตอบเรียบๆขณะที่กวาดสายตาไล่ไปตามเอกสารที่ต้องลงนาม อ๋อค่ะ และเมื่ออาจารย์เก็บปากกาซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่าลงนามเสร็จแล้วฉันจึงรีบถามต่อว่า อาจารย์มีข้อสงสัยเกี่ยวกับสัญญารับทุนไหมคะ ไม่มีครับ จากนั้นอาจารย์ก็ลุกขึ้นเดินออกไปจากห้องโดยไม่ได้พูดอะไรอีก ส่วนหัวหน้าสำนักงานก็เข้ามาหาของที่ตู้เก็บอุปกรณ์ที่ตั้งใกล้ไล่กับโต๊ะฉันอีกครั้ง หัวหน้าทำทีให้เหมือนว่าที่ตนต้องมายืนกดดันข้างๆโต๊ะ ก็เพื่อจะมาเอาของย่า ฉันยิ้มเล็กๆในใจชนะหัวหน้าแล้วสามแต้ม และคิดว่าควรจะหยุดการแก้แค้นครั้งนี้ได้แล้วแต่อีกใจหนึ่งมันก็เรียกร้องให้คุยต่อไป แชทครั้งที่สอง ฉันต้องคำนวณค่าไฟฟ้าของศูนย์สัตว์ทดลองเพื่อเสนอคณะกรรมการ จึงแกล้งถามอาจารย์เอให้ช่วยคิด ฉัน อาจารย์ว่าตารางคำนวณอัตราค่าไฟฟ้าตัวนี้ถูกไหมคะ อาจารย์เอส่งลิงก์การไฟฟ้ามาให้แทนคำตอบ ฉัน ขอบคุณค่ะ แชทครั้งที่สาม ฉัน อาจารย์ กรีด อาจารย์เอ ครับ ฉัน ขอแสดงความยินดีกับท่านรองศาสตราจารย์คนใหม่ ด้วยนะคะ อาจารย์เอ ขอบคุณครับ ฉัน อาจารย์เก่งที่สุดในสามโลกเลยค่ะแปบแปบอาจารย์ได้เป็นรองศาสตราจารย์ แล้วเร็วมากกอไก่ล้านตัว อาจารย์เอ ไม่หรอกครับก็ตามกำหนดเวลาที่เราควรจะได้คนที่เก่งจริงๆคือรองวิจัยต่างหากทั้งงานสอนงานบริหารแต่ท่านก็ได้รองศาสตราจารย์ก่อนผมอีก ฉัน ส่งสติกเกอร์รูปยิ้มเบิกบาน แชทครั้งที่สี่ ฉัน อาจารย์คะถ้าเราไปญี่ปุ่นช่วงเดือนพฤษภาคมเราควรไปที่ภาคไหนของญี่ปุ่นคะถึงจะเจอซากุระ อาจารย์เอ จะไปเที่ยวเหรอ ฉัน ค่ะ อาจารย์เอ แบบนี้ต้องมีของฝากเป็นค่าตอบแทนที่ช่วยบอกนะ ฉัน พิมพ์ห้าสิบห้ากลับไป เดี๋ยวหนูฝากหัวใจไปให้แทนได้ไหมคะ ประโยคนี้ได้แค่คิดไม่กล้าพิมพ์ อาจารย์เอ ช่วงเดือนพฤษภาคมที่ฮอกไกโดซากุระยังเหลือนะ ฉัน ขอบคุณค่ะพร้อมกับกดสติกเกอร์ส่งหัวใจรัวๆ แชทครั้งที่ห้า ฉัน อาจารย์คะพี่พี่เขาบอกว่าอาจารย์ปลูกผักได้หวานกรอบและสดมากหนูจะมีวาสนาได้ลองชิมไหมคะ อาจารย์เอ ข่าวลือครับผมปลูกไม่อร่อยหรอก ฉัน เหรอคะ อาจารย์เอ ครับ ฉัน พิมพ์ ห้าร้อยห้าสิบห้า แชทครั้งที่หก ฉัน อาจารย์คะวันนี้วันเกิดหนูค่ะเลี้ยงกาแฟสักแก้วหน่อยสิคะ อาจารย์เอ Happy Birthday ครับ ฉัน โอเคขอบคุณค่ะ แชทครั้งที่เจ็ด ฉัน สวัสดีปีใหม่ค่ะอาจารย์ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงได้เป็นศาสตราจารย์ไวๆนะคะ อาจารย์เอ Thank you สวัสดีปีใหม่ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆมีความสุขมากมาย ฉันกดสติกเกอร์ส่งหัวใจรัว ฮ่าฮ่า ความจริงที่ซ่อนไว้ เจ็ด ยิ่งคุยกันระยะห่างระหว่างเรายิ่งสั้นลงเรื่อยๆ ไม่รู้ทำไมทุกครั้งที่จบการสนทนาในแชทบอลล็อกเราต้องนั่งอมยิ้มคนเดียว แล้วในหัวก็จะมีเรื่องของเขาวงเวียนอยู่ในหัว ทันทีที่เริ่มรู้สึกรักฉันก็เริ่มรู้สึกเจ็บปวด อกหักทันทีที่รักเพราะรู้ดีแก่ใจว่ารักครั้งนี้ไม่มีทางเป็นไปได้ ฉันตั้งใจขุดหลุมล่อหลอกอาจารย์ให้ตกลงไปเพื่อใช้อาจารย์เป็นเครื่องมือในการแก้แค้นหัวหน้ากลับกลายเป็นฉันที่ตกลงไปในหลุมเสียเองจนอยากที่จะปีนขึ้นไป ในขณะที่ฉันเริ่มรู้ตัวว่าหลงรักอาจารย์จนยากจะตัดใจอาจารย์ก็เริ่มรู้ตัวว่าถูกฉันตามจีบการสนทนากันในแชทจึงเริ่มน้อยลงอาจารย์เอถามคำตอบคำจนฉันเริ่มรู้ถึงการรักษาระยะห่างของเขา ฉันจึงพยายามตัดใจจากเขาเพราะเข้าใจดีว่าผู้ชายที่เพียบพร้อมทุกอย่างไม่มีทางมองผู้หญิงระดับต่ำกว่าแน่ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาการศึกษาหรือฐานะดังนั้นฉันจึงห้ามใจไม่ทักแชทไปอีกและหักดิบโดยการเลิกเป็นเพื่อนกับเขาทางเฟซเพื่อที่จะไม่ต้องรับรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเขาอีก แต่ดูเหมือนฟ้าจะยังคงสนุกกับการทำมันหัวใจของฉันยิ่งอยากตัดใจก็ยิ่งให้ฉันต้องบังเอิญเจอเขา ความบังเอิญครั้งที่หนึ่ง วันนั้นในค่ำคืนที่ฝนลงเม็ดปล่อยๆเพราะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวซึ่งใกล้ปิดปีงบประมาณในช่วงเวลานั้นของพนักงานสายสนับสนุนงานล้นมือมากกว่าจะออกจากสำนักงานก็ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปนานแล้ว พอถึงหอพักก็วางกระเป๋าหนักๆออกจากบ่าด้วยความเหนื่อยล้าดวงตาพร่างมัวจนต้องกระพริบอยู่หลายครั้งเพราะจ้องคอมพิวเตอร์เกือบตลอดทั้งวันสมองก็เริ่มเบลอๆไม่รู้สึกหิวข้าวดังนั้นจึงตัดสินใจคว้าแค่กระเป๋าสตางค์ใบเล็กถอดรองเท้าส้นสูงออกแล้วสวมอีแต่เดินออกจากห้องไปหาอะไรกินที่หน้ามหาวิทยาลัย ฉันเดินฝ่าเม็ดฝนที่ร่วงหล่นลงมาเป็นเพียงละอองจนมาถึงหน้าร้านผลไม้ด้วยอาการที่สมองยังคงล้าจากการทำงานดังนั้นจึงยืนมองผลไม้ในตู้กระจกอยู่นานตัดสินใจไม่ได้สักทีว่าจะทานอะไร แล้วหางตาก็เหมือนเห็นเงาร่างวุบไหวขึ้นที่มุมร้านฉันจึงหันไปมองโดยอัตโนมัติแล้วก็เห็นผู้ชายร่างสูงผิวขาวสะอาดเดินกางร่มเข้ามาในร้านผลไม้ทันทีที่ร่มถูกมือเรียวของเขาเก็บลงใบหน้าหล่อใสภายใต้กรอบแว่นนั้นก็เผยให้ฉันเห็นอย่างเต็มตา ดวงตาคมกริบของเขามองสบตาของฉันเข้าอย่างจังเหมือนกับว่าถูกกระแสไฟฟ้าบางอย่างวิ่งผ่านทำให้ช็อกไปทั้งคู่เพราะอาจารย์เอก็เหมือนชะงักไปหน่อย ฮ่าฮ่า อาจารย์เอ ฉันอุทานชื่อผู้ชายคนนั้นในใจคนที่ทำให้ฉันใจเต้นแรงทุกครั้งที่เจอเขาคนที่ทำให้เลือดร้อนๆสูบฉีดขึ้นไปทั้งหน้าฉันรีบหันกลับมาจ้องตู้กระจกผลไม้ทันทีในขณะที่หัวใจเต้นราวกับกลองตีเหมือนว่าแข้งขาจะอ่อนแรงขึ้นมาโดยฉับพลัน เอาอะไรคะ เสียงแม่ค้าเรียกสติฉันจึงรีบบอกออกไปอย่างร้อนรนว่า สาลี่กับแตงโมค่ะ ฉันบอกแม่ค้าเสร็จก็ยืนเงียบนิ่งไม่กล้าแม้แต่จะเหล่ตามองคนข้างๆพร้อมกับก่นด่าตัวเองในใจให้ตายเถอะตอนไม่เห็นหน้าก็อยากเจอแทบตายพอได้เจอแล้วยืนอยู่ข้างๆตัวเป็นๆกลับไม่กล้าทักเขา ระหว่างที่รอแม่ค้าสับผลไม้ให้ฉันรู้สึกว่าบรรยากาศกดดันและอึดอัดขึ้นเรื่อยๆเพราะระหว่างที่เราสองคนยืนรอผลไม้กันอยู่นั้นกลับไม่มีลูกค้าคนอื่นเข้ามาเลยและอาจารย์เอยืนนิ่งมากสายตามองตรงไปข้างอย่างเดียวไม่เหลียวมองดูฉันที่ยืนข้างๆแม้แต่น้อย เราทั้งคู่ต่างทำเหมือนว่าเป็นคนที่ไม่เคยคุยไม่เคยรู้จักกันมาก่อน สุดท้ายเมื่อได้ผลไม้ต่างคนก็ต่างไป สุดท้ายคนที่ปวดร้าวใจก็ยังเป็นฉัน คนที่รักมากกว่ามักจะเจ็บปวดมากกว่าเสมอ ความบังเอิญครั้งที่สอง วันนั้นเวลาประมาณสิบโมงเช้ากว่าๆหลังจากกลับมาจากซื้อกาแฟให้พี่ๆและตัวเองกำลังจะเดินไปขึ้นลิฟต์เพื่อขึ้นไปสำนักงานวิจัยที่อยู่ชั้นสามของตึกอธิการบดี เป็นจังหวะเดียวกับที่อาจารย์เอเดินลงมาจากบันไดถึงทางบรรจบกันพอดี ฉันชะงักอึ้งไปชั่วขณะแต่เมื่อสบเข้ากับดวงตาที่แสนจะเย็นชาของเขา ฉันก็สำนึกได้ว่าตนเองเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง ส่วนเขาเป็นถึงรองศาสตราจารย์ดังนั้นฉันจึงยกมือไหว้เขา เขาเพียงแต่พยักหน้ารับเดินไปผ่านเลยราวกับว่าเหมือนกันไม่เคยรู้จักกัน ความบังเอิญครั้งที่สาม ประมาณช่วงเดือนตุลาคม วันนั้นฉันมีเหตุจำเป็นต้องเดินทางไปกรุงเทพมหานคร เพราะติดอันดับหนึ่งในหนึ่งร้อยในการประกวดแข่งขันนิยายแนวแฟนตาซีต้องไปเข้าคอร์สฝึกหนึ่ง วัน ดังนั้นฉันจึงตัดสินใจค้างคืนหนึ่งวันแล้วค่อยนั่งเครื่องกลับต่างจังหวัดในตอนสายๆในแต่ละวันเที่ยวบินจังหวัด X กรุงเทพมีทั้งหมด สิบแปด เที่ยวบินจากสายการบิน สี่ สายแต่ละลำมีมากกว่า หนึ่งร้อย ที่นั่งสัดส่วนความน่าจะเป็นที่เราจะมีโอกาสนั่งใกล้กับคนที่เรารู้จักจะเป็น หนึ่ง สามร้อยหกสิบห้า สิบแปด สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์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 สามแปด คือโอกาสที่จะเกิดขึ้นแทบจะเป็นศูนย์ แต่นึกไม่ถึงเลยว่าโอกาสที่แทบจะเป็นศูนย์ก็สามารถเกิดขึ้นได้ราวกับปาฏิหาริย์ฉันเลือกที่นั่งติดกับหน้าต่างโซนด้านหน้ายอมจ่ายแพงขึ้นนิดหน่อยเพื่อที่จะได้นั่งสบายๆระหว่างที่นั่งรอผู้โดยสารคนนื่นขึ้นมาฉันก็หยิบหนังสือนิยายตำนานกามเทพคิวบิกขึ้นมาอ่านฆ่าเวลาจนกระทั่งเครื่องบินจะขึ้นฉันจึงเก็บหนังสือลงแล้วเงยหน้ามองคนรอบๆตัวแล้วสายตาก็ไปสะดุดกับผู้ชายที่นั่งที่นั่งข้างๆถัดไป นั่นมันอาจารย์เอนี่ ฉันอยากจะทักทายมากอยากคุยมาก พยายามมองให้เขารู้ว่าเรามองอยู่อยากให้เขาหันมาเห็นเราที่นั่งอยู่ข้างคงแต่เหมือนว่าอาจารย์เอจะพยายามไม่มองมาที่ริมหน้าต่างเลยสายตาอาจารย์มองเพียงเบื้องหน้าจากนั้นก็หลับตาลงเหมือนไม่สนใจสิ่งรอบด้าน จนกระทั่ง เครื่องบินจอดสนิทอาจารย์เอก็ลุกขึ้นแล้วเดินออกไปจากที่นั่งอย่างรวดเร็วฉันจึงคิดได้ว่า บางทีอาจารย์เออาจรู้แล้วว่าเป็นเราที่นั่งอยู่ข้างๆริมหน้าต่างแต่เขาแค่ไม่อยากทักก็นะ ฉันมันก็แค่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่เขาไม่อยากรู้จัก ฉันมันก็แค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่เขาไม่อยากมอง ฉันมันก็แค่คนที่รักเธอแล้วตัดใจไม่ได้สักที